สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงประเด็น เรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมกันจากคลิปตอนเช้านั่นแหละนะ มากันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับก็คือเรื่องของโควิด -19 นะครับที่มันมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามา แล้วก็เริ่มมีการเล่นงานนะกับไปหลายประเทศละ ประเทศไทยเราก็เข้าเหมือนกันแหละนะครับแล้วก็ที่เมืองนอกหรือว่าที่อังกฤษแล้วกันนะครับยกตัวอย่างก็คือที่อังกฤษนี่แหละ มีการเล่นงาน หลายๆส่วน ในประชากรของประเทศอังกฤษนะครับ รวมทั้งวงการฟุตบอลเรานี่แหละที่เราตามดูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละสเปอร์โดนไปแล้วนะครับสเปอร์โดนหนักเลยนะฮะทั้งมีการเลื่อนการแข่งขันนะครับ มีการงดซ้อมอะไรต่างๆนานานะฮะทั้งนักเตะทั้งทีมงานก็โดนไปผลเป็นบวกนะครับ แล้วก็มีการเลื่อนการแข่งขันมานะครับมีผลแน่นอนนะครับเรื่องของการตัดสินนู่นนี่นั่นนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็มีทีมที่มีการรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือเวสต์บรอมนะครับทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพก็อยู่ในอังกฤษนี่แหละก็มีการตรวจพบผลโควิด -19 โจมตีเช่นเดียวกันครับ นักเตะ4รายครับที่มีการตรวจพบว่าผลเป็นบวกก่อนเกมปะทะเรดดิ้งนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็มีรายงานจากสกายสปอร์ตออกมาล่าสุดอีกนะครับ เป็น Manchester United เรานะครับที่มีการตรวจพบนะครับ คือว่ากันว่ามีการตรวจมาเนี่ยสตาฟจำนวนหนึ่งที่ตรวจพบว่ามีผลตรวจ หาเชื้อออกมาเนี่ยนะครับเป็นบวกนะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยก็ยังคงซ้อมต่อไปตามปกตินะครับแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการฝึกซ้อมนะฮะก็จะเป็นการฝึกซ้อมแบบเดี่ยวกลางแจ้งเว้นระยะห่างอะไรประมาณนั้นครับขณะที่คนที่มีผลตรวจเป็นบวกเนี่ยก็จะถูกส่งกลับบ้านโดยทันทีนะครับแล้วก็ไม่ให้ซ้อมนั่นคือสิ่งที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตามรายงานเพิ่มเติมเนี่ยบอกว่าแมนยูทุกคนนะครับในเกมที่บุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยก็มีการตรวจมาก่อนนะครับแล้วก็ผลเนี่ยออกมาเป็นลบนะครับแต่ว่าพอหลังเกมออกมาเนี่ยมันก็มีผลอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็ยังไม่ทราบนะครับว่าในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะมีผลออกมาอย่างไรจะมีการเลื่อนไหมหรือว่า ทำรายการกันต่อไปนะครับนี่คือ รายงานออกมาจากสกายสปอร์ตนะครับที่มีการยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนมาตรการเนี่ยนะครับก็ประเทศอังกฤษเนี่ยมีการออกมาตรการการรับมือโควิด -19 ที่มารอบนี้นะครับโดยการสั่งให้นักเตะ แล้วก็สตาฟเนี่ยที่มีผลเป็นบวกนะครับหรือว่าสงสัยว่าใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อเนี่ยจะต้องมีการกักตัวอยู่ที่บ้าน เป็นระยะเวลา10วัน ซึ่งรวมถึงผู้ที่ผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับก็เช่นกันนะฮะนี่คือรายงานออกมานะครับจากสกายสปอร์ตเนาะสรุปกันประมาณนี้นะครับก็แมนยูเนี่ยโดนเล่นเข้าให้แล้วนะครับส่วนอีกทีมเนี่ยนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมแล้วกันนะอันนี้ผมรายงานเพิ่มเติมว่ากันว่าแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดก็เป็นอีกทีมนะครับที่มีการรายงานว่ามีผลเป็นบวกนะครับนะ ก็ตอนนี้โดนเล่นกันใหญ่แล้วครับทั้งวิลล่าทั้งสเปอร์ทั้งแมนยูนะครับ เอาเป็นว่าในลีกอังกฤษเนี่ยหลายๆทีมก็น่าจะตามๆกันแหละณเวลานี้นะครับนะก็รอดูผลภาพรวมแล้วกันนะว่าจะมีผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับจะมีการปิดสนามอีกหรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยที่เยอรมันเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยตัดสินใจลงเล่นแบบปิดเลยนะปิดสนามไม่ให้แบบแฟนบอลเข้านะครับเพราะว่ามันมีสายพันธุ์ใหม่มันเข้ามานะครับก็เลยตัดปัญหาเลยไม่ให้แฟนบอลเข้ามาจากนั้นเนี่ยก็จะมีกำหนดการเปิดสนามหลังจากที่ เรื่องของการควบคุมเนี่ยมันควบคุมได้แล้วนะครับทีนี้ครับเรื่องราวต่อมากันดีกว่านะครับที่เอามาเพิ่มเติมกันเนี่ยก็คือเรื่องของดินสันคาวานี่นะครับก็มีรายงานออกมาร้อนแรงขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ ตามรายงานล่าสุดอีกครั้งครับจากฝั่งของสเปนนะครับก็เป็นทีมอย่างบาร์เซโลนาแหละที่มีข่าวอย่างหนักในตอนนี้นะครับตามรายงานจากอาร์ตเนี่ยรายงานออกมานะครับว่าทางบาร์ซ่าเนี่ยมุ่งเป้าที่คาวานี่ค่อนข้างสูงแล้วล่ะที่จะคว้าตัวกองหน้าตัวเก่ารายนี้ของทางแมนยู ในช่วงมกราคมนะครับ ซึ่ง ทางนักเตะเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะลดค่าจ้างเพื่อที่จะได้ย้ายออกจากแมนยูไปอยู่กับบาร์ซ่านะครับ เพราะว่าคาวานี่ก็ทราบกันดีครับว่าถ้าเกิดเขายังขอเม็ดเงินค่าเหนื่อยสูงเนี่ย บาร์ซ่ามาคว้าตัวเนี่ยมันก็น่าจะยากนะครับเพราะฉะนั้นเขายอมลดเพื่อให้ได้ย้ายไปนะฮะ ซึ่งบาร์ซ่าก็ไม่ได้มีปัญหาครับอยากได้อยู่แล้วแต่ว่ามีปัญหาการเงินเท่านั้นเอง ต้องรอให้คาวานี่เนี่ย ยอมลดค่าเหนื่อยลงมานะครับถ้ายอมลดได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งการเซ็นสัญญาเนี่ยว่ากันว่าช่วงมกราเนี่ยก็ไม่ได้แบบเป็นการเซ็นแบบถาวรนะจะเป็นการยืมไปก่อนนะครับแล้วทั้งที่คาวานี่ก็สัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วนะแต่ว่าขอยืมก่อนแล้วกันเพราะว่าผมมีปัญหาการเงินจริงๆนะฮะก็ต้องรอดูทางฝั่งแมนยูด้วยว่าจะใจกว้างไหม ยอมปล่อยคาวานี่แบบยืมตัวทั้งที่สัญญาใกล้ที่จะหมดในช่วงซัมเมอร์แล้วนะครับก็ติดตามกันนะครับ อีกกระแสหนึ่งนะครับก็ออกมาจากโรมาโน่นะคนนี้ก็นักข่าวชื่อดังเลยครับ โรมาโน่เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้คาวานี่ยังไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยอะไรเลยนะครับจากสโมสรในหลายสัญชาติอะทั้งในยุโรปทั้งโซนบ้านเกิดของเขาก็ยังไม่ได้มีการติดต่อกันนะครับ คาวานี่ยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตกับแมนยูนะครับว่าจะเอาอย่างไรในช่วงมกราคมนี้นะครับ นี่คือรายงานจากโรมาโน่ที่รายงานเพิ่มเติมกันออกมาก็2กระแส จากฝั่งสเปนที่เป็นข่าวสื่อชื่อดังแล้วก็จากฝั่งโรมาโน่ที่ ถือว่าเป็นนักข่าวชื่อดังทางด้านตลาดซื้อขายนักเตะก็ออกมายืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดในมุมมองผมเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสย้ายอยู่แล้วครับสำหรับคาวานี่เนาะเพราะว่าสัญญาใกล้จะหมดเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแถมทั้งเจ้าตัวเนี่ยก็ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าอยากย้ายนะครับอยากย้ายตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีปัญหานะในเรื่องของการย้ายคือไม่ได้บอกว่าอยากย้ายแบบ อยากย้ายมากๆนะคือเขายังไงก็ได้นะครับถ้าเกิดสโมสรแมนยูอยากให้เขาอยู่ต่อเขาก็พร้อมอยู่ต่อ เหมือนกับการันตีโอกาสให้เล่นได้เขาก็พร้อมนะครับแต่ว่าณจุดๆเนี้ยนะครับคาวานี่ก็อยากแบบ อยากกลับบ้านด้วยส่วนหนึ่งนะครับอยากไปประเทศที่มันไม่ต้องมีอะไร แบบมาตรการแบบเข้มสักขนาดพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะนะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ประเทศอังกฤษเนี่ยมันเข้มการเดินทางของคาวานี่มัน เดินทางลำบากไปหาครอบครัวลำบากนะครับมันต้องกักตัวนู่นนี่นั่นทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็เรื่องนี้ก็เจ้าตัวมีปัญหาเหมือนกันก็อาจจะเลือกย้ายไปก็ได้นะครับ แล้วก็ เรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์บทวิเคราะห์นะครับของแพดดี้เคนนี่นะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของวงการฟุตบอลอังกฤษนี่แหละนะเขาอยู่หลายทีมนะครับแต่ว่าเขาพูดได้ค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับเคนนี่เนี่ย เคนนี่เขามองว่าถ้าเกิด แมนยูเนี่ยปล่อยปอกบาไปนะครับหรือว่าป็อกบาเนี่ยย้ายทีมแล้วกันนะ หลังจากหมดสัญญาหรือว่าอาจจะเป็นในช่วงมกรานี่แหละนะย้ายทีมไปนะครับ คนที่น่าจะเข้ามาแทนที่ปอกบาเนี่ย ในมุมมองของเคนนี่เนี่ยก็คือจอห์นแม็กกินนะครับของทางแอสตันวิลล่านะ ซึ่งจอห์นแม็กกินเนี่ยนะครับคุณสมบัติเนี่ยเหมาะสมมากนะครับเคนนี่เนี่ยบอกว่าโอ้โหดูแล้วเนี่ยยังไงก็เหมาะสมสำหรับแมนยูนะครับแม็กกินเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากครับแล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในยามลงเล่นให้กับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับแมนยูนะ แล้วก็ผมเนี่ยอยากเห็นจอห์นแม็กกินเนี่ยเป็นผู้เล่นของแมนยูเป็นผู้เล่นที่ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นอะไรประมาณนั้นนะ นี่คือมุมมองของเพดดี้เคนนี่นะครับซึ่งทีเนี้ยผมก็มองว่าเฮ้ยมันน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับจอห์นแม็กกินเนี่ยนะครับเป็นมิดฟิลด์ที่แน่นอนครับเหมาะกับสไตล์การเล่นของราล์ฟ รังนิกแน่นอนนะครับนะเป็นนักเตะที่ทุ่มเทสูงมากๆนะครับเป็นแบบตัวแบบบ้าพลังสายพละกำลังเลยต้องบอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วแมนยูเคยให้ความสนใจมาก่อน แน่นอนครับว่าสิ่งสำคัญก็คือป๋าชอบครับเด็กคนนี้ป๋าชอบเลยนะฮะเคยมีการแนะนำให้แมนยูเนี่ยไปซื้อมาด้วยนะตามข่าวออกมานะครับ ราคาอาจจะแรงหน่อยนะครับประมาณ 50-60 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าเชื่อกันว่าถ้ามาแล้วเนี่ยคุ้มค่า นะเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่น่าสนใจเหมือนกันผมเห็นด้วยนะสำหรับเคนนี่ที่มองว่า ให้แมนยูเนี่ยไปเซ็นจอห์นแม็กกินมาแทนที่ปอป็อกบานะครับที่สัญญาใกล้ที่จะหมดนะครับ ส่วนเรื่องราวสุดท้ายครับก็มีรายงานในเรื่องของวาเรนบอนโดนะครับเป็น กองกลางดาวรุ่งของนองซี่นะครับทีมจากลีกฝรั่งเศสนะฮะ มีรายงานออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดตามผลงานอย่างใกล้ชิดฟอร์มของวาเรนบอนโดนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้นะครับ ซึ่งนอกจากแมนยูได้มีการติดตามแล้วเนี่ยยังมีอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็เอซีมิลาน2ทีมจากเมืองมิลานเนี่ย ทีมดังจากลีกอิตาลีให้ความสนใจด้วยนะครับเอซีมิลานเป็นตัวเต็งนะครับตามรายงานออกมานะ แล้วก็เรื่องของแมนยูเนี่ยนะครับก็คือแมนยูเนี่ยดูที่จะเอาจริงเอาจังด้วยนะเกี่ยวกับการคว้าตัวเด็กคนนี้นะครับเพราะว่าส่องฟอร์มมาสักระยะหนึ่งแล้วส่องฟอร์มมาได้นานพอสมควรแล้วนะครับซึ่งดาวรุ่งรายเนี่ยวัยเพียงแค่18ปีก็จริงนะครับแต่ว่าในยุคของราล์ฟ รังนิกเนี่ยเราทราบกันดีว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยมักจะมองหาพวกแบบตัวละครลับอะไรประมาณนั้นนะครับพวกบรรดาดาวรุ่งนะฮะซื้อถูกนะครับซื้อถูกมาแล้วก็ปั้นให้เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย มันก็มองถึงการซื้อนักเตะของราล์ฟ รังนิกได้นะนักเตะแบบประเภทแบบนี้นะครับที่เราไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ แล้วก็ไปดึงมานะครับมันน่าสนใจเหมือนกันแล้วก็ตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่เราทราบกันดีว่าแมนยูกำลังมองหาอยู่ด้วยนะครับแต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่ข่าวลือไปก่อนนะครับในช่วงนี้นะเพราะว่าเราก็ยังไม่ชัดเจนเนาะว่าจะเป็นนักเตะรายไหนนะครับยังไม่ชัดเจนจริงๆถึงแม้ว่าราล์ฟ รังนิกบอกว่าจะซื้อแน่นอนก็ตามนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ